อย่างที่บอกกันครับว่าช่วงนี้เกิดมาเพื่อกันนภัทรโดยเฉพาะ และนี่คือการเปิดโปงความลับจากเหล่าเพื่อนซีที่สนิทกับกันทั้งในจอและนอกจอ ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกเขาคือเหล่าเพื่อนซีจากแก๊งสี่โพธิ์ดำนั่นเอง
ไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
แบมแบมชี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 แบม
วิชญานีเปกลิน 26 Thailand
สารวัตรเชี่ยวราม
ผมตั้มวราวุธครับผมเรื่องที่ผมมาในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง สวัสดีครับผมตั้มวราวุธครับ
อันนี้เขาเรียกว่า คือบางคนมันเขาทำน้อยได้มากฮะอันนี้เรียกว่าทำมากไม่ได้อะไรเลย
และ3เพื่อนซีนี่แหละครับ ที่จะมาทำหน้าที่เฉพาะกิจ เพื่อเปิดโปงความลับของกันนภัทรให้เราได้รู้
นี่วันนี้ใส่เสื้อช่องวันเหมือนกันหมดเลย
ครับ
แสดงว่าเพิ่งเสร็จจากงานแถลงข่าว
ใช่
ใช่ไหมคะสำหรับสี่โพดำซุปเปอร์โชว์เล่านิดนึงสำหรับสี่โพดำซุปเปอร์โชว์เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่ามีความสนุกสนานขึ้นแค่ไหนคะ
พูดถึงความเปลี่ยนแปลงครับต้อนรับปีใหม่เลยครับผมก็คือรูปแบบรายการจะเปลี่ยนแปลงไปครับเรื่องแรกคือเรื่องของการ on air ครับนั่นคือเวลาในการ on air ซึ่งจากเดิมเนี่ย on air ทุกวันพุธ 4 ทุ่ม 20ครับผมจะเปลี่ยนเป็นทุกวันอาทิตย์นะฮะเวลา super prime time มากๆนั่นคือเวลา 2 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน
ค่ะและที่สำคัญนอกจากที่จะเปลี่ยนแปลงเวลาแล้วเพิ่มเวลาออกอากาศด้วย
ความยาวของรายการ
1 ชั่วโมงครึ่ง
และนอกจากนั้นความสนุกสนานก็คือในช่วงของสี่โพธิ์ดำการละครก็จะมี พี่ๆนะครับผมที่เป็นตลกแนวหน้าของเมืองไทย
มีตัวละครเพิ่มขึ้นมา
มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาในช่วงสี่โพธิ์ดำการละครไม่ว่าจะเป็น พี่เอ๋เชิญยิ้มพี่ธงธงมกจก
แต่ว่ายังมีอีกนะยังมีพี่น้องเดอะสตาร์ด้วยอย่างเช่นพี่แกรนธนรสนะครับพี่จูเนียร์กรวิทย์ก็จะมาแบบว่ามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอาจจะมีคนอื่นด้วยต้องรอติดตามไป
ใช่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครฮะ ไอ้นี่ใช่ไหม
โอ้ยพ่อครับ พวกผีเอง พวกผีเองครับพ่อ
เดี๋ยวลูกโทษทีนะ
มีผู้หญิงแล้วมีแกรนเป็นผู้หญิงแล้ว
ครับผม
แต่งหญิงไง
ใช่
ใช่ครับผมเพราะปีที่แล้วผมแต่งมาทุกแบบแล้วไม่รู้จะแต่งแบบไหนนะครับผู้หญิง
ไม่แต่ว่าตั้มก็ยังต้องแต่งอยู่แหละเพราะนางสวย
ดูสิดำเกียมปิดปีเลยอ่ะ
อ้าวอีนี่ คือสี่โพธิ์ดำเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันมานานมากแล้วแล้วก็ดูจากรูปแบบรายการมันต้องมีการซักซ้อมอะไรแบบนี้กันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเราต้องเจอกันบ่อยมาก
ครับ
ใช่ครับ
ความผูกพันในกองหรือในรายการเนี่ยมันต้องมี
แต่ถ้าในรายการเราก็ ซ้อมบทอะไรเงี้ยเต็มที่เลยเนาะแต่ส่วนใหญ่จะนอกรายการมากกว่าเนาะ
นอกรายการก็คือบางทีแบบตอนช่วงซ้อมนัดไปซ้อมกันเนี่ยก็จะมีบ้างที่แบบว่าพูดคุยเล่นสนุกกันอะไรเงี้ย
หรืออาจจะแบบว่า <coughs> หลังจากเสร็จซ้อมก็ไปกินข้าวไปดูหนังกันอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
หลังจากถ่ายก็ไปดูหนัง
บางทีตี 2เรามาทำอะไรกันอยู่
ฮะ
เราไม่พักผ่อนบางทีตี 2
ตี 2ก็ยังไปดูหนัง
ตี 2เราก็ยังดูหนังกันอยู่
เวลาที่เราถ่ายทำเนี่ยนะฮะก็คือเรารู้ว่าบางทีบางวันเราเลิกแบบเลิกเร็ว
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็จะมีแรงบันดาลใจคือต้องสร้างแรงจูงใจไปก่อนว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปดูหนังกันจะได้มีแรงกระตุ้นว่าเฮ้ยต้องตั้งใจทำนะ
ของใคร
ให้เสร็จเร็วๆนะของพี่คนเดียวก็ได้
ของใคร ครับ
ทำไมตั้มพี่
ไม่ไง
ไม่
เนี่ยเริ่มมาแล้ว
ทุกคนก็อยากดูหนังแหละ
เนี่ยตบหัวรูปหลังตลอดเลยคนเนี้ย
ข้างเนี่ย
ขอบคุณครับ
เนี่ยเริ่มเห็นแล้วไหมคะคุณผู้ชม เริ่มเห็นแล้วนิดนึง พอเขาคุยกันสนุกสนานกันมาก หรือเขาเจอแก๊งที่เขาสนิทเนี่ยเราจะเริ่มเห็นอะไรแบบเป็นเรียกว่าเป็นนิสัยที่เขาสามารถแสดงต่อกัน
เนี่ยบางทีอ่ะสิ่งที่ผมเห็นอ่ะคนดูไม่เห็นหรอกเนี่ยสายตาเนี่ย อาฆาตมาเหมือนจะเอาชีวิตผมเลย
ได้
ไม่เนาะไม่เรารักกันเว้ย
นี่สำเนียงคืออะไรเว้ยคืออะไรเรารักกันเว้ย
มีแก้ม เมื่อกี้แก้มบอกเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอะอะไรหรออะไรเริ่มมา นี่คือแบบกันเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
ไม่จริง ใช่
เดี๋ยวก่อนนะสามคนนี้ยังดูแบบอึดอัดอยู่นะ เป็นเพราะว่าเดียยังไม่ได้อนุญาตหรือเปล่า ตอนนี้อนุญาตแล้วนะ
จริงเหรอ
แฉกันได้เต็มที่เลยเริ่มจากใครแก้มก่อนเลยดีกว่า
เฮ้ยของแก้ม
รายการอะไรมันดีจังเลยมันกูจะพูดอย่างนี้
แม่
เริ่มจากโดมนะโดมมาขนาดเนี้ย
เหมือนโดมอึดอัดมานานแล้วเหมือนแบบ
ไม่
งั้นก่อนเลยพี่โดมก่อนเลยงั้นนะถ้าอึดอัดขนาดนั้น
ก็จะมีความ เนี่ยผมไม่ชอบสายตาเขาเลย พวกเราเวลาเราชอบดูหนังด้วยกันทั้ง4คนเลย
ค่ะ
เราก็จะนัดไปดูหนังก็จะมีการตกลงกัน <laughs> ตกลงกันว่าเนี่ยเป็นการตกลงเป็นสัญญาใจว่าเวลาไปดูหนังเนี่ยต้องรอดูพร้อมกัน4คน
ใช่
ห้ามมีใครไปดูก่อน
ซึ่งพื้นฐานคือพวกเราว่างตรงกันยากมาก
ใช่บางคนก็ว่างเวลา
ใช่ไหมมันว่างตรงกันยาก
ใช่แต่ว่าก็เป็นคนวางสัญญาขึ้นมาว่าแบบทุกคนต้อง
ใช่
ใครเป็นคน
เป็นคนวาง
พี่กัน
การวาง
เจ้าบทเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์คนนี้นะฮะ
ห้ามไปดูก่อน
ห้ามดูก่อนครับ
ห้ามไปดูก่อน
ถ้าดูก่อน
แล้วมันมีอยู่เรื่องนึง
น้อยใจงอน
เผอิญว่าผมไปทำงานกับตั้ม
ค่ะ
ไปกันแบบว่าไปด้วยกัน2คนแล้วคือเผอิญว่าสถานที่ทำงานมันอยู่ใกล้โรงหนัง ก็เลยฉีกกฎ2คนที่ไปนั่งดูด้วยกัน
โดยอิฟบอกว่าเราต้องไม่บอกสองคนนั้น
ถ้าเราไม่รู้เนี่ยถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้ถ้าเราสองคนไม่พูดก็ไม่มีใครรู้
คือตกลงกันแล้วว่ากันไม่รู้แน่ๆ
ถ้าหลุดไปเนี่ยต้องใครคนหนึ่ง
แก้มด้วย
ใช่
ใช่
ก็นี่แหละก็สุดท้ายก็คือ พอถึงวันหนึ่งอ่ะพี่กันก็แบบถามผมบอกโดม รักพี่ไหม
ไม่อันนี้ผมคุยส่วนตัวนะครับ
รู้แล้วแค่ระคายมาเหรอ
คือผมแบบได้กลิ่นไม่ดี
โดมรักพี่เปล่า
ทำไมมันแซวเฮ้ยเรื่องเฮ้ยแล้วคุยกันเรื่องแบบดูแล้วยังแล้วก็มีรอยยิ้มที่มันออกมาจากมุมปากจมูก
เราก็พยายาม
เวลามันโกหกมันชอบจมูกบาน ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องโกหกผมก็เลยเรียกไปคุยในห้องน้ำ
แล้วก็เลยบอกว่าโดมรักพี่ไหม ถ้ารักพูดความจริง ดูหนังมายัง ผมก็ ดูแล้ว
โดมอ่ะ
ผมแพ้อะผมแพ้มาก
แล้วผมเป็นคนหัวอ่อนนะคือพี่โดมชวนไปผมก็ได้ก็ไป
เดี๋ยว ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไม
หักหลังเนาะ
เหมือนโดมผิดคนเดียวอ่ะ
มันไม่จบแค่นี้
ประเด็นคือเขาก็ไปดูมาแล้วเหมือนกัน
แล้วแก้มเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ดู
กัน
พี่กันนะดูก่อนคนแรกก่อนผมสองคน
เดี๋ยวก่อน
พี่มีอะไรแก้ตัว ผมถามแค่นี้ ในการที่พี่ไปดูก่อน
คือพี่เองก็เป็นคนบอกตรงๆไงเวลาพี่ไปดูก่อนพี่ก็จะบอกว่าพี่ไปดู
นี่ไง
เนี่ย
ก็ทิ้งไงก็คือสัญญาที่สร้างไว้ก็ไม่ต้อง
ไม่เศร้าคือผมบอกว่าผมก็ไปดูอีกรอบหนึ่งได้
คือกฎเนี้ยถ้าคนอื่นทำอ่ะผิดแต่ถ้าพี่กันทำอ่ะไม่เป็นไรไม่ผิด
ยืดหยุ่นไงมันยืดหยุ่นได้
อุ้ยยืดหยุ่น ยืดหยุ่นของพี่คนเดียวอะดิ ยืดหยุ่นของพี่คนเดียวอะดิ
แล้วเวลาแล้วถ้าเราไปไหนก่อนไม่ได้ด้วยนะ
กัน
รู้สึกว่าหน่อย
เป็นไงมีอะไรแก้ตัวปะคะ
ต้องบอก
คืออยากให้ทำอะไรพร้อมกันเฉย
ก็ได้ไง
พี่พูดคำนี้เดี๋ยวพี่ทำไม่พร้อมไง
แก้ตัว
แต่พี่ทำไม่พร้อมไง
ๆคือผมเองเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะครับ
ค่ะ
เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ
เราก็มี
แล้วทีผมล่ะ เนี่ยที่ผมไปกับเพื่อนพี่ก็ว่าผม
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย
วิเขาทะเลาะกันในรายการเราค่ะ
พี่ยอม
ไม่เอา
เดี๋ยวไม่ทะเลาะกัน เนี่ย
พี่ไม่ได้
คือการอะเก่งมากคือการสามารถพลิกมาให้ตัวเองถูกได้ในเวลาแค่2 นาที
เป็นคนมีความสามารถพิเศษหลายอย่าง
ทำไมอ่ะเท่าที่ฟังดูทำไมกันถึงเป็นคนขี้น้อยใจขนาดนี้อ่ะมีใคร confirm ไหมว่ากันขี้น้อยใจมาก
ผม confirm
มีที่น้อยใจ
ไม่หรอกเพราะว่าเขาแคร์ไง
ใช่
ไม่คือแคร์ส่วนนิดเดียว
ควรไม่
ที่เหลือคือ
แคร์ส่วนนิดเดียวแต่ว่าไอ้ที่เพิ่มไปคือ acting ที่เราอยากให้มันดูแบบทวีคูณ
ใช่เป็นคนชอบเล่นใหญ่ไง
นี่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ปะ
พี่เคยนึกถึงจิตใจของคนอื่น เวลาพี่เล่นใหญ่ไปเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยจริง
พี่เราเล่นพี่เราเล่นพี่รักพี่รัก
โอ้ยน้ำตามา
พี่กันมีความแปลกหลายอย่าง
ยังไง
มีเรื่องหนึ่งผมไม่รู้ว่าแบบมันคือ
ตั้มแล้วใช่ไหม
มันคือโรคจิตของคนชนิดแบบหนึ่งหรือเปล่า
โรคจิตแหละ
นี่มันด่ากูเนี่ย
ไม่ถ้าเกิดว่าเห็นพวกเราเนี่ยใครก็ได้ถือแก้วน้ำใบหนึ่งเนี่ยที่มีหลอด จะต้องเดินมาดูด
จริงโรคจิต
ต้องขอกินไม่มีหลอดก็ได้
แล้วเรา
เป็นแก้วเนี่ย
เป็นคนซีเรียส
ถือน้ำมาไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าจะหิวไม่หิวไม่สนใจปั๊บ
ต้องกิน
ต้องขอกินหรือว่ารอจังหวะวางปั๊บจะต้องชิม
จริงไปคลายตะขาบหรือว่ายังไง
ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเหมือนกัน วันนั้นผมมาเลยอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลขมปิดมาเลย คือเป็นกาแฟที่กาแฟดำขมนะครับ นี่ก็มาเลยผมรู้อยู่แล้วเดี๋ยวถ้าตั้งแล้วเดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่จังหวะดูด จังหวะเข้ากับจังหวะออกแทบจะพร้อมกันนะ บางทีซ้อมสี่โพธิ์ดำครับคุณผู้ชมบางทีซ้อมสี่โพธิ์ดำก็พี่แก้มก็จะชอบเลี้ยงน้ำอะเนาะคันนี้เอาอะไร
ใช่
ใครเอาอะไรเอาอะไร
นี่ไม่สั่งนะ
ไม่เอานะ
ไม่เอานะ ไม่สั่งน้ำอะไร
ไม่ผมกลัวเขาจะเปลืองตังค์เยอะไงนึกออกไหม
แต่ดูด
แต่กินของทุกคน แต่ทุกแก้วต้องผ่าน
อันนี้พี่เป็นอะไรถาม อันนี้คือ
มันคือการแชร์ความอบอุ่นซึ่งกันและกันเว้ย
คิดเองเหรอ
เคยดื่มน้ำสาบานปะ
กันและกัน
เวลาที่เราแบบ เราถ้าเกิดว่าเราไม่รักจริงๆอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าอ่ะพี่รู้อ่ะสมมติตั้มเงี้ยพี่เห็นหน้าตั้มพี่ก็โอ้ยนี่มันสกปรกว่ะ แต่พี่ยังอยากกินกับตั้มได้อ่ะนี่คือพี่ให้ใจเว้ย
อะไรนะรู้สึกไงนะ
ไอ้นี่สกปรกว่ะ
อันนี้ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างไม่พูดจริงๆ แต่พี่ยังยอมกินแก้วเดียวกับตั้มได้เนี่ย
อ๋อคือมองให้มองว่าเอ้ยพี่รักรับได้นะ
พี่รับได้
ไหนไหนลองขวดน้ำตั้มอยู่ไหนสมมติอ่ะตั้มกินให้ดูสิให้เห็นภาพเลยเอาให้เห็นภาพ
สมมติลองกิน
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ลองกินดูลองกิน
นี่คือการแชร์ความอบอุ่นเหรอ
อ่ะลองแชร์ดู
จะอ้วกอ่ะ
ลองกินผมอยากรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นยังไง ดูด อุ้ยอบอุ่นจังเลยอุ้ยอบอุ่นมากอะ
รักน้องอ่ะ
อบอุ่น
แพลงก์ต้นอย่างเยอะเลย
รู้สึกดี
โอ้โห เชื่อแล้วครับว่ากันน่ะรักน้องจริง แต่อย่างไรก็ขออย่าให้กันต้องลำบากขนาดนี้เลยครับ เอาเป็นว่าทีมงานช่วยดูแลน้ำท่าอย่าให้ขาด อย่าให้กันต้องมาแย่งน้ำคนอื่นดื่มแบบนี้เลยครับ
ทีนี้เนี่ยจะให้กันพูดอะไรถึงเพื่อนๆทั้ง 3 คนบ้างดีกว่า
ครับผม
กันรู้สึกยังไงกับพวกเขาทั้งความผูกพันหรือความรู้สึกที่แบบโอ้โห เราอยู่ด้วยกันมาเกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยอะ
นี่คือครอบครัวของผมครับ นี่คือครอบครัวที่ผมรักมาก แล้วก็ ทุกครั้งเวลาเราผมไปทำงานกับหลาย ๆ คนคนอื่น ผมรู้สึกว่าบางครั้งเรา มันคือการทำงานทำงานจริงๆอ่ะเราก็บางทีเราก็เหนื่อยจากการทำงานกับหลาย ๆ คนที่บางทีเราอาจจะไม่เคยทำงานมันด้วยมาก่อน แต่พอทำงานกับคนในครอบครัวของเราทั้ง 4 คนเนี้ยมันเหมือนกับว่า เราไม่เหนื่อยเลยอ่ะคือมันมี สิ่งที่คอยจะช่วยกันพยุงขึ้นไปอะครับช่วยกันพยุงให้เราไม่เหนื่อยให้เราไม่รู้สึกว่ามันคือการทำงานอะแต่มันคือสิ่งที่เราได้มาสนุกด้วยกัน มามีความสุขด้วยกัน นี่คือคนที่ผมรักมากๆ
เพราะว่าเธอ นั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า
และทั้งหมดนี้ล้วนเป็นภาพของความประทับใจ ที่ทำให้เราได้รู้จักกันนภัทรมากยิ่งขึ้น บอกได้เลย